ເອົ້າ ມາຈັ່ງໃດບາດນີ້ ຄືມືດຈື່ຄືມາຈັ່ງຊີ້ບາດນີ້? ມາແລ້ວຫົວໜ້າເຜົ່າຊູລູ รู้สึกว่าหัวหน้าเผ่าจะเสียเส้นสักหน่อย ซูลูซัมบาลู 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 ซูลูมาชิกา ชินดินยาสกาลี ยูซาฟาริกา การชุมนุมรอบกองไฟ ได้กำเนิดเกิดขึ้นจากชนเผ่าซูลูของแอฟริกา ได้มีการละเล่นรอบกองไฟ ปรบมือให้กับหัวหน้าเผ่าซูลู.